เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆราคาย่อมเยาในทำเลดีมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ หลังนี้ บ้านพื้นที่กว้างขวางเลยนะครับ ตัวบ้านสวยกิ๊บเหมือนใหม่เลย มีดาดฟ้าให้ด้วย บรรยากาศดีร่มรื่นนะครับ อยู่หมู่บ้านธัญพรหนึ่งนะครับ หลังนี้ครับคลองแปด อำเภอธัญญาจังหวัดปทุม เนื้อที่ ห้าสิบสอง ตารางวา มี สี่ ห้องนอนนะครับ หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง จอดรถได้ สองถึงสาม คันกันเลยทีเดียวนะครับ มีพื้นที่เหลือๆครับไว้ต่อเติมสร้างเพิ่มจัดสวนหย่อมปลูกพืชผักสวนครัวได้นะครับ หลังนี้สวยๆครับ ถ้าท่านใดชอบสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มีตัวเลือกมาให้เลือกกันใหม่ๆทุกวันนะครับ หลังนี้ สองล้านหกแสนบาทนะครับ ไม่มีค่ามัดจำ ไม่มีเงินดาวน์บ้านครับ ฟรีค่าโอน ฟรีทุกอย่างครับ ฟรีบริการสินเชื่อ มิเตอร์น้ำไฟ มีประกันความเสียหายตัวบ้านให้ด้วยนะครับ ก็รีวิวดูภายในตัวบ้านกันก่อนนะครับ สวยๆคุ้มค่าน่าอยู่ครับ สวยเหมือนใหม่เลย ทำเลก็ดีนะครับ อยู่คลองแปด บรรยากาศดีเงียบสงบ ใกล้จุดอำนวยความสะดวกหลายอย่างนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ